ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ SnowSecretChannel นะคะ วันนี้ก็มากับเกม Final Fantasy สิบสี่ The Realm Reborn อะไรนั่นแหละ เออ โอ้ย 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 กระตุก นี่ของเซิร์ฟนอกนะคะ ถ้าเกิดจะเล่นก็ต้องไปซื้อ ไอ ดี จาก จากพวก Play Inter อะไรพวกนี้มาก่อนนะคะ วันนี้ก็ไม่ทำอะไรหรอก วันนี้ก็ว่างๆ มาเล่นให้ดูกัน เออ โอ้ภาพสวยมาก เห็นไหม อลังการเวอร์ น่ารักว่าล่ะเผ่าลาลาเบล นึกบอกว่าเตี้ย โอ้โห แล้วไงอะ เตี้ยแล้วไงอะโถ โอ้ย ไปเอาให้บ้านคำนะคะ ก็บอก ไอ้ตัวนี้บอกว่า เอิ่ม เขาชื่อว่าฟรีเซียว แล้วเขาก็เป็นผู้อาวุโสที่สุดแห่ง เออ หมายไม่ออก ตืดๆๆนี่แหละ สิบ มันเป็นชื่อเมืองเกม Final ใครที่เล่น Final มาก็ต้องจะรู้จัก แต่ว่าพอดีเราจำชื่อเมืองไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> ชื่อเมืองมันยากอ่ะ เออ อ้าว เออ ช่างเถอะ โห เกิดแปลอากาศอะไรอะไบร์ท นะคะ เจ้าสาวของพวกเรานะคะ แม่งแปลมั่วว่ะ ไปแปลเองแล้วกันนะ <laughs> อืม อันนี้เป็น quest ในเรื่องของเวล ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าๆนี่แหละ ยี่สิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เอิ่ม สักยี่สิบห้า ยี่สิบหกมั้งนี่บอกภาพสวยเป็นอลังการนะคะ ใครที่อยากเล่น ก็ไปซื้อกันมาได้ แต่ว่าคือซื้อเกิดซื้อมาปุ๊บอะจะแถมให้หนึ่งเดือน ฟรีหนึ่งเดือนในครั้งแรกที่ซื้อ แล้วก็ต้องไปซื้อเงินมา ต้องซื้อมาเติมเองคล้ายๆกับระยะล็อกช่วงแรกๆค่ะ เออ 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 เอาติด แล้วก็เกมนี้สามารถใช้จอยได้ จะซื้อแบบมันมีสองแบบนะคะ ระหว่าง พี ซี กับ พี เอส สาม ใครมี พี เอส สาม แล้วก็ซื้อแบบ พี เอส สาม ได้ แล้วใครมี พี ซี ก็เอาของจอยของ พี ซี มาต่อก็ได้นะคะ อ้าว ตัวไหนตีว่าเลื่อนรถ เออ What the อ๋อ ถ้าอย่างนี้คือให้ลงดันนะคะ กดลงดันคือตรงนี้ นี้ ไหนฟะ เออ นี่อยู่ที่ Finder ดาวน์โหลดนึงนะคะ มันจะโหลดแล้วก็มันจะเขียนว่าไหนดันไหนที่เราเข้าได้ และเนี่ยคือหน้าที่ของเราในดันนั้น ไม่อยากเข้า เราอยากเข้าพร้อมเพื่อนเอากดดูก่อนแล้วกันไหนก็เข้าไม่ได้หรอก นี่นะคะแล้วกดดูนี้ได้ว่า ต้องการอะไรบ้าง อันแรกคือแท้งที่สองคือฮิลที่สามคือสายโจมตีนะคะ ซึ่งเขาบังคับดันลงแนะนำว่าเกิดใครอยากเล่นรหัสดันลงเร็วๆเล่นสายฮิล Conjurer ค่ะเออนั่นแหละสายฮิลแหละ สายนี้จะหาง่ายมากไอ้หายากมากค่ะในการลงดันสายแท้งก็หายากสายหาง่ายคืออันนี้ คือเกมเนี้ยอาชีพทั้งหมดมีอ่านับก่อน สี่ เออหกหกเจ็ดอาชีพเนี่ยค่ะ แล้วคือมีแค่แท้งมีสองอาชีพมีฮิวอีกสองอาชีพที่เหลือเป็นอาชีพสายโจมตี <laughs> แบบหากันยากมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่หาจะทำอื่นก่อน นี่ก็อยากอ่ะอยากออกไปสร้างตัวให้ดูเหมือนกันนะคะแต่ว่าออกแล้วคือเข้าเกมยากมากค่ะเกมนี้คล้ายๆกับก้าวหยินนะคะใครเคยเล่นต้องต่อคิวรอ ซึ่งก้าวหยินต่อต่อคิวรอไม่ว่าคือแบบ ต่อคิวรอยังบอกว่าคิวเราเท่าไหร่ไงคะแต่ว่าเกมนี้แบบเลือดเซิร์ฟเต็มคือไม่มีทางต่อคิวแน่นอน ใครที่แบบว่าเห็นคิวตัวเองเกินสองร้อยปุ๊บคือแน่นอนรับรองหลุดแน่นอนค่ะไม่มีทางเข้าได้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้ quest card จะมีตอนเวลยี่สิบนะคะเอ้ยสิบห้าเออสิบสิบห้านี่แหละสิบหรือสิบห้าสักอย่างประมาณเนี้ย คือเกิดไปรับมาปุ๊บมันจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวรับให้ดูนะคะแป๊บนึง แล้วก็แล้วก็ค้างแล้วก็ลงคิดตั้นตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะอย่าลืมผ่านตรงไหนก็ต้องคอยกด คอยกดด้วยนะคะ มันจะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยแล้วนี่พวกตรงนี้แบบมันมามืดๆแล้วก็ต้องวิ่งไปเปิดเอง ได้ เอ็กซ์ พี ด้วย ซึ่ง เอ็น พี ซี แม่งหายอ่ะ คือบางทีก็เยอะก็กระตุกกระตุกค้างๆไงคะเพิ่งเปิดมาไม่ถึงเดือนเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้ว คนมันเยอะ <laughs> เยอะมาก เยอะจนบางทีแบบ พวกอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเห็นเนี้ยรัศมีนะคะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเฟส ถ้าเกิดเข้าไปในเฟสปุ๊บถ้าเกิดว่าเจอแบบเฟสไหนแบบต้องลงแบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห skill skill ไม่ต้องลงอะกระตุกมันเลย หา skill ตัวเองไม่เจอ เออเออเออ เพิ่ม รอไปก่อนนะคะนึง อ๋อจริงติดแล้วใช่ไหมนี่ไง เออ อันนี้ก็คือ Battle Battle Craft มันก็คือไออย่างเงี้ยค่ะก็คือภายในแบบนี้ภายในแบบนี้ว่ามีอะไรบ้างก็ได้ของตอบแทนแล้วก็ลองดูได้เออ คุณค้างสิลูก อ๋อเกมนี้จะแบ่งเป็นสองสายนะคะมีแค่สาย War กับสาย Magic Disciple of War Disciple of Magic War จะมีสายทวน สายขวาน หมัดสายหมัดแล้วก็ สายดาบใช่ไหมวะ <laughs> คือเราไม่ได้เล่นสายอ๋อแล้วก็ธนูค่ะธนูไม่ใช่ดาบธนูธนูขอโทษขออภัยอภัยค่ะดาบกับ ขวานเครื่องเดียวกัน อันนี้ฟิลคราฟคือคล้ายๆกับพวกหาแร่หาปลาหาอาหารหาต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะไม่มีผลต่ออันต่อไปคือ test ครับพวกนี้คือพวกสร้างของสร้างอาวุธพวกนี้นะคะ ทุกเราเป็นได้ทุกเราเป็นได้ทุกอันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นปุ๊บคือ เรากลับไปเวลหนึ่งใหม่ตรงนี้ ทุกในเกมนี้ทุกสามารถเล่นได้ทุกอาชีพนะคะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเล่นใหม่คือต้องเก็บเวลหนึ่งใหม่ แล้วก็จะค้างอยู่นั้น นะคะอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสักอันหนึ่งแล้วกัน คือเอออย่าเพิ่งกระตุกสิลูก เอาเลยแล้วกันเนาะ ไม่อ่านขี้เกียจอ่านอะไรก็ไม่รู้ เกมนี้มันมีเสาเฉพาะค่อนข้างเยอะนะคะ ใครเล่นก็อ่านออกบ้างไม่ออกบ้างก็แล้วแต่กันไป นี่ เวลาวิ่งขึ้น quest การ์ดอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปยังไงก็ไม่ขึ้นแน่นอน ไม่ให้เห็นกดไลค์ต้องกดคลิกขวา quest แบบแบบการ์ดก่อนนะคะ แล้วก็กด in in chat in t อะไรนี่แหละ และนี่คือ เลเวลว่าสมมติว่าเราเลเวลมากกว่ามันเลเวลหนึ่งเขาจะบังคับให้เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องให้มอนมอนที่อยู่ใน phase เนี้ยสูงขึ้นตามเลเวลของเราเลยนะคะ เราจะ เอ็กซ์ พี มากขึ้น ให้ทำอะไรวะเนี่ย ให้ค่าแล้วมั้ง เดี๋ยวก่อนนึงก็จะไม่ใช่ เออ ค่าทิ้งนะคะ แล้วก็เวลาวิ่งพวกไกด์พวกนี้จะมีเวลากำหนด ทุกอันก็จะยี่สิบนาทีมั้ง ที่เราเล่นมาทุกอันก็ยี่สิบนาทีหมดเลย แล้วก็สำหรับคนที่จะสายเวทนะคะ แนะนำ ที่จะพูดแนะนำก็คือไอ้นี่ ธาตุที่เราจะใช้แต่ละครั้งเราจะมีอยู่สองประมาณ ธาตุหลักๆสองธาตุคือน้ำแข็งกับไฟ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่ มานาจะเพิ่มเร็วนะคะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นธาตุไฟปุ๊บ มานาจะใช้มากขึ้น แล้วก็ตี แล้วก็ใช้เวทแรงขึ้นด้วย ก็บางทีก็ มันก็ค่าได้ค่าเสียกันไปค่ะ ก็ skill เนี้ย skill ที่สลับ สมมติว่าเราเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วก็สลับเปลี่ยนเป็น มานา ทำให้มานาฟื้นเร็วขึ้น หรือไม่ก็มีอีกที่นะคะ สมมติว่าเราใช้แบบธาตุน้ำแข็งอยู่ แล้วเราใช้ธาตุอื่นที่แบบ คือต้องใช้เฉพาะสองธาตุนี้นะคะ ที่เราสลับได้ ธาตุอื่นไม่มี ธาตุสายฟ้าเราก็ใช้ไม่ได้ค่ะ ไม่เกี่ยวกัน ตรงนี้จะหายไปนะคะ เราจะขึ้นเป็นธาตุใหม่แทนธาตุไฟ แต่ว่าเกิดใช้ธาตุสายฟ้าก็ไม่มีผลอะไรอยู่ดีอะโอ้ย เนี่ยค่ะ เกิดเราเป็นไฟอยู่ แบบจะให้ดูนะคะ เกิดเราเป็นไฟอยู่อย่างนี้ เราใช้ธาตุสายฟ้า ก็ไม่มีผลอะไรนะคะ แบบ ติดสถานะ monster ติดสถานะนี่ ทำให้โจมตีเราเบาลง เอิ่ม อย่ามาแทรกสิเว้ย เอ้ย อาเบลตัวก็อยู่แค่นี้ตีตัวอีก เออ เกมนี้มี มีแบบหลบได้นะคะ แบบว่าวิ่งหลบไปหลบมาอะไรอย่างงี้ หลบ skill แต่ว่าเขาบอกเกิดว่ามันขึ้นปุ๊บให้หลบดีกว่า อย่าเสียเวลาไล่เวทต่อมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ ไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ย แม่ อ้าวไปเออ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  เออเอออ้าว พวกเวทหมู่ของเกมนี้นะคะ มันจะจมมันใช้มานาเนี่ยสองอันนี้คือเวทหมู่นะคะ ใช้มานามากก็จริง แต่ว่าตีบอลลงอ่ะ เอาง่ายๆคือตีบอลลงเนี่ย ดูเนี่ยค่ะ มันเขียน deal fire damage with the potency of เนี่ยค่ะ นี่คือชี้ให้เห็นดิเนี่ย <laughs> เออ นั่นเนี่ย นั่นแหละ ขึ้น มันจะขึ้นบอกว่า damage เราเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา เนี่ย เกิดเทียบว่า ร้อยห้าสิบคูณร้อยหนึ่ง เห็นไหมคะว่าต่างกัน ห้าสิบ ก็ต่างกันเยอะนะคะ แล้วเกมนี้อย่างนึงคือคิดได้ข้อ ทุกอาชีพมีผลนะคะ ฮิลก็คีได้ เวทก็คีได้ ยิ่งโจมตีอะไรยิ่งคีได้ไปใหญ่เลย อันนี้ก็จะรู้กันอยู่ ถ้ากันอย่างนึงคือเอฟเฟกต์อาการตานะคะ อาการตามาก แล้วก็อย่างหนึ่งคือ เมื่อจบนี้แล้ว เฟด อ้าว ทำไมเหลืออีกตัวหนึ่งวะ เอ้า ไอ้หอย คือเอฟเฟกต์อาการตามากค่ะ และอย่างหนึ่งจะพูดอะไรวะ เมื่อกี้เจอฟรีแล้วจบทีงงเลย อ๋อ ก็มีเผ่าพันธุ์ให้เลือกหลายเผ่าพันธุ์มากเลยนะคะ แล้ว ถ้าตอนแรกมามันจะมีขึ้นประมาณว่า จะตัดเผ่าพันธุ์ว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สนใจหรอกค่ะ มันมีผลแค่ต้นเกมนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ แบบแทบไม่มีผลอะไรเลยอ่ะ เราจะเอา เผ่าแมวเหมียวอ่ะ น้องเหมียวอ่ะ ที่มันมีหูอะไรอย่างเงี้ย ไปเล่นเป็นนักเวทก็ได้ แต่มันจะบอกว่า อ้าว อะไรวะเนี่ย ให้ทำอะไร อืม นี่ไง คือเห็นหลายคนก็บอกว่าเกิดจะซื้อไอ้โค้ดนี้ก็ไปซื้อที่ของ Amazon Amazon จะถูกกว่านะคะ อย่าไปซื้อของ Penter Penter แพงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยตายตายอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูกโอ้ยลูกอย่าเพิ่งลูกโอ้โอ้ใจเย็นลูกโอ้ย เย็นแม่สิลูก โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น น้องเกียร์นะคะตัวเมจตัวที่เกียร์อย่างหนึ่งคือเสกหลับได้ทุกตัวมีผลกับทุกตัวยกเว้นบอลนะคะ เออเกือบแล้วนี่ไง critical นะคะ แล้วเมื่อจบแบบพวก quest ไพ่อย่างเงี้ยอาจจะนี่คือกลับไปหา เจ้าของ quest เออคือกลับไปส่ง quest นั่นเองสามารถกดได้เลยนะคะแต่ว่าเกิดเป็นอันอื่นคือต้องวิ่งเอง เออค้างค้างเออนี่ค่ะบางทีก็เป็นบั๊กนิดๆหน่อยๆระหว่างก็มันเพิ่งเปิดทีเดียวเองนะก็ต้องมีบั๊กบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย นี่คือเก็บเอารางวัลนะคะ quest ไพ่สามารถรับได้เพราะหลายๆอย่างพร้อมกันแต่ว่ากดได้ทีละรอบนะคะสมมติว่ากดไอ initiate เมื่อกี้ คือได้แค่ quest เดียวต่อครั้งถ้าเกิดว่าจบแล้วถึงเปลี่ยน quest ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออก็อะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าช่วงเวลยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยให้เราไปวิ่ง phase คือพวกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกวิ่ง phase วิ่ง phase ให้ทั่วเลยค่ะเจอ phase ไหนก็วิ่งเลยแวะวิ่งแวะวิ่งแวะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วจะเวลเร็วมาก ช่วงที่ยากคือสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะ มันก็ไม่ยากหรอกมันแค่ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ quest มันก็ไม่น้อย quest ก็มีทุก map อะค่ะเราก็วิ่ง map วิ่งแบบนู้นไปแบบนี้ซึ่ง อยากไปอยากจะกลับไปดู quest เหมือนกันนะคะแต่ว่าขี้เกียจวิ่งอะมันไกล <laughs> หรือว่างั้นเราขี้เกียจวิ่งเหมือนกันเนี่ยเวลสามสองไม่อยากเข้าด้วยถ้าเกิดว่าเห็นแบบชี้ปุ๊บเบสเวลสามสองเวลสูงสูงเงี้ยก็ไม่ต้องเข้าไปหรอกค่ะอันตรายเสี่ยงเสี่ยงภัยอันตรายด้วย ตัว mage เป็นตัวที่เปราะมากอย่าไปวิ่งมั่วซั่วแล้วกันนะคะเคยปล่อยตัวทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วก็ไปกินข้าวกลับมาทีตัวตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาชีพที่ฮิวได้ก็มีแค่สองอาชีพเอ้ยชุบชีวิตได้สองอาชีพ มีแค่ไอ Conjurer อ๋อก็อย่างหนึ่งคือเกมนี้นะคะเดี๋ยวดู เดี๋ยว อาชีพในเกมนี้นะคะทุกทุกเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ สมมติว่าเราจะเล่นตัวเนี้ยมัน มันชื่อว่าอะไรว่ามันคืออะไรนี่ไง อะไรอย่าง อะไรนะคะจะเป็นแบบว่านักเวทเออนี่เรารู้กันแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนคลาสต่อไปอ่ะเราต้องใช้ของใช้ของคลาสอื่นมาร่วมด้วยไง ให้แบบคลาสอื่นมาส่งมาสวม คือ quest อาชีพเราเราไปเล่นเนี่ยตัวเนี้ยเราต้องสามสิบแล้วก็ไออาชีพรองเราต้องสิบห้านะคะ แล้วสามารถใช้อาชีพ job ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนคลาสต่อไปเราเรียกว่า job จะมี job คือเรามีอาชีพแค่ เจ็ดอาชีพแต่ว่ามีแปด job นะคะเพราะมีอาชีพหนึ่งอ่ะ นี่วะ นี่ Arcanist คืออาชีพประมาณว่าอัญเชิญอสูร เออนี่ก็มีให้ดูด้วยตายแล้วอันนี้อาชีพอัญเชิญอสูรนะคะวางอีกโอ้ย เชิญอสูรอัญเชิญอสูรสามารถแบ่งได้สองสายคือสาย heal กับสายเรียกมอนมาตี ซึ่งเราก็สุ่มตีกันมาไม่เห็นยากอ๋อเดี๋ยวกัน นี่นี่นี่คืออสูรนี่ Arcanist อสูรเรียกอสูรพวกนี้มาช่วยมันก็มีสายเลยค่ะมันเป็นสาย heal สายแท้งหรือว่าสายเวทอะไรประมาณเนี้ย นะคะโจโกโบโจโกโบเนี่ยไม่สามสิบนะคะโจโกโบโจโกโบไปนู่นแล้วโจโกโบ โจโกโบโจโกโบมีสี่สายนะคะมีสาย defense สายตีสาย heal แล้วก็สายเวทก็คล้ายๆกันนี่แหละ แต่ว่าสาย สายป้องกันนี่คือไม่แน่ใจนะคะเพราะว่า skill ที่มันใช้มีท่าไหนที่มันป้องเพิ่มพลังป้องกันอะไรอย่างเงี้ยเลยเห็นเพื่อนบอกมาทีนึง แล้วก็ยังไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ เดี๋ยวพูดให้ฟังอีกทีนะคะ นี่ คลาสนะคะถ้าเกิดเราจะเล่น นี่ไงเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอ๋อต้องแปดคลาสเก้าอาชีพนี่แปดแปดคลาสเก้า job เออ แล้วต่อไปเราเรียกว่า job ซึ่งเราจะหาได้ดูกันนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้นี่เลย อ้าว เปี้ยว นี่ของนี้ข้างล่างนี้นะคะจะเป็น job ส่วนข้างบนจะเป็นคลาส อันนี้คืออาชีพเสริม อาชีพเสริมทุกทุกอาชีพมีผลต่อกันนะคะ ขอย้ำว่ามีผลต่อกันจริงๆเพราะว่า แบบเป็นเกมที่เกมนี้เกมที่ว่าเล่นคนเดียวไม่ได้เอาง่ายๆดีกว่า นะคะ level up แล้วฮิว เพราะว่าแบบเล่นคนเดียวปุ๊บจะลง phase อย่างเงี้ย ก็ บางทีก็หา phase นานเอ้ยลงลง duty อย่างเงี้ยก็ลง duty นานใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยหานานแน่นอนใครๆก็หานาน เออเกิดมากับเพื่อนอย่างเงี้ยก็ลงแป๊บเดียวหาสี่คนลงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันแล้วก็หาปุ๊บลงได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีอาชีพครบไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องมีนั่นไม่จำเป็นต้องมี heal ต้องมีแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงได้เลย อ่าเดี๋ยวพูดให้ฟังอย่างนึงคือ healer หายากยังไงนะคะ healer นี่ต้องเป็น conjurer ซึ่ง conjurer อ่ะ ครั้งแรกอ่ะมีแค่อาชีพเดียวที่เป็น conjurer คืออาชีพเนี่ยในช่วงเลเวลก่อนสามสิบเนี่ย heal หายากแน่นอนเพราะ conjurer อาชีพเดียวที่เป็น heal นี่ tank มีแค่ gladiator กับมอ Murderer สองอาชีพที่เป็นแท้งและที่เหลือนี่คือสายโจมตีนะคะ โจมตีหมดเลยเกิดว่าเคนี้เนี่ยคือแยกเป็นสองอีกรอบนึงคือไปต้องเปิดของเพื่อนดูแหละ เอ้ยเปิดซิเว้ยนี่ เออมองไม่เห็น <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าซอกาล่านะคะเป็นสาย Arcanist สาย heal เนี่ยแหละค่ะเป็นแบบ ต้องใช้ conjurer สิบสิบห้าแล้วก็ Arcanist ไว้สามสิบนะคะเพื่อเปลี่ยนเป็น heal พูดง่ายๆคือว่าสามสิบขึ้นไปถึงจะมี heal สองอาชีพ แต่ว่าแท้งก็มีสองอาชีพเหมือนเดิม แล้วก็เนี่ย ไออาชีพสายโจมตีก็ยังมีเยอะเพราะแบบ หากันยากมากแต่ว่าเกิดมีลงตี้ปุ๊บคือเราไม่จำเป็นต้องมี heal ใช่ไหมคะเขาลงไปเลยแท้งเธอก็ไม่มีเขาที่แล้วเล่นกันเองไม่มีแท้งไม่มี heal <laughs> ตาย <laughs> คือทุกอย่างจบไม่มีแท้งไม่เท่าไหร่ค่ะไม่มี heal ตายแน่นอนค่ะขอรับประกันได้เลยคือถ้าเกิดแบบ แต่ส่วนใหญ่ heal หายากเพราะว่า heal อ่ะจะเล่นกับเพื่อนไง เออก็จะเจอยากเนี่ยที่เราเราก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็คือเพื่อนเราจะเล่น heal นี่คนนี้คนนี้คนนี้ เล่น heal ใช่ไหมคะนี่ก็คือเก็บ เก็บไปเรื่องของเขาอ่ะเอาไปเขาไปไม่อยากยุ่งเขาอะไรงอนอยู่ ดูแต่ละคนสิคะเก็บแบบถึง job แบบ job ก็คือตรงนี้ข้างล่างค่ะ job ต้องไปสามสิบตัวหนึ่งแล้วก็ไปสิบห้าอีกตัวหนึ่งนั่นแหละคือเก็บ job ได้ค่ะซึ่งก็ปล่อยเขาไปงอน <laughs> เราต้องเก็บได้สองอาชีพเองเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นคือเกิดว่าจะเป็น Black Mage ปุ๊บต้องเก็บ อันนี้ ให้ได้สามสิบแล้วก็ Archer อีกสามอีกสิบห้านะคะเกิดว่าจะเป็น White Mage ก็ต้องเก็บ เอ๊ะ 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 <laughs> เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าที่จำได้ก็มีแค่ Arcanist ถ้าเกิดจะเป็น Arcanist สาย heal ต้องเป็น Arcanist สามสิบ ไว้ Conjurer อีกสิบห้าแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสาย summoner อ่ะคือสายเรียกสายศูนย์มาช่วยนะคะ คือ Arcanist สามสิบแล้วก็อันเนี้ย สาย mage อีกสิบห้า อันอื่นอย่าถามค่ะอันอื่นไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนี่ อันนี้ ถ้าเกิดเป็น Monk นะคะ ต้องเก็บ Punisher สามสิบแล้วก็เก็บ Lancer อีกสิบห้านะคะ ถ้าเกิดเป็น คืองงหมดแล้วเนี่ย เพื่อนหายไปแล้วตอนนี้ อ่า อ้าวพักจียอน ใครวะ อ๋อ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ดิ อ้าว เก็บอยู่อันเดียวอีก โอ้ เออ เก็บอันเดียว โอเค รู้สึกว่าเกิด Lancer Lancer ต่อไปคือเป็น Dragoon นะคะ เนี่ยมันตรงกันเลย Gladiator ก็กลายเป็นตืดๆ Warrior Punisher กลายเป็น Monk เอิ่ม มา Ranger เป็นอะไรสักอย่างจำไม่ได้ก็ Lancer เป็น Dragoon นะคะ แล้วก็ Archer เป็น Bard อันนี้ Conjurer เป็น White Mage ไอตัวชื่อของเราเองอาจจะอ่านไม่ออกสักวิโอ้ยจอยแล้ว ที่อย่าเพิ่งสิเว้ย ว้ายไปไหน เป็นไหมเป็นเมจก็สบายค่ะ พวกสายตีไกลพวกเนี้ยสบายสบาย เราอยู่ไกลแล้วก็ตีได้ แต่เสียเดียวคือเราเปราะเปราะมาก คือแบบเปราะแบบโดนฟาดสองทีตายเลยได้ แล้วเกิดเข้ากันบอสอะไรอย่างเงี้ย ไม่ง่ายคือถ้าเกิดว่าโดนโจมตีปุ๊บตะโกนดังๆ <laughs> พิมพ์แรงๆ แบบ help me อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะคะแบบโอ้โหไม่ได้ให้อีกให้แบบตัวแท้งอ่ะแต่มาสนใจเราอ่ะ คือเราห้ามแบบว่าแบบโอ้ยเก่งเห็นแบบตัวเองแบบอัพวิทเยอะอัพวิทอะไรอย่างเงี้ยเยอะไม่ต้องยายกันไม่ได้นะคะไงก็ไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อใช่อธิบาย status นะคะ status status stat น่าจะบอกนะมีผลมีผลต่อ damage ที่เราใช้แล้วก็บล็อก คือ Wit กับ Strength เนี่ยไม่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ Strength อ่ะ มันโจมตีแล้วมันก็ทำให้ damage เบาลงอะแต่ Wit คือเพิ่มเลือดอะเข้าใจไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ Dex คือมีผลกับตัวตีไกลอะว่าตัวตีไกล แล้วก็ ตีไกลเกิดมันตีมันตีไกลเรากลับมาก็บล็อกได้ก็คือ Strength มีผลกับตัวใกล้กับ Dex มีผลกับตัวไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเกิดเล่น Dex คือไม่ใส่ Archer อย่างเดียวที่มีผล ง่ายคือเกิดเล่นเองก็ไม่ต้องแบบ Dex เอ็กช่างมันก็ขึ้นตามเวลเองนะคะแล้วก็ Int ก็คือใส่เวทอะไรก็บอกกันไม้ ไม้คือเฉพาะแบบสายพานะคะคือเล่นพวก heal พวกนี้คือไม้อัพ heal คือทำให้ heal แรงขึ้นแล้วก็เพอร์ตี้อ่ะมีผลสองอย่างคือเพิ่ม เอ็ม พี กับ ทำให้อีกฝ่าย heal เราแรงขึ้น อีกฝ่ายฮิวเราแรงขึ้นนะคะ ไม่ใช่เราฮิวอีกฝ่ายแรงขึ้น คือ ทุกออร่า ออร่าที่อีกฝ่ายอ่ะ อีล่า อีล่า ออร่าที่อีกฝ่ายใส่ใส่เรามา จะทำให้เราอ่ะฮิวแรง ทำให้เราได้ผลเยอะขึ้น เช่นแบบออร่าพวกเด้งเลือดเร็วอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้ได้ออร่าแรงขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่โจโกโบ สามารถเช่าได้ แต่ว่าเช่าเช่าที่เมืองหลัก อันนี้คือนั่งไปที่อื่น คือใน map map หนึ่งอ่ะจะมีเมืองหลักอยู่แดะแดะแดะนี่ เอ้ยไม่ใช่ map หนึ่ง <laughs> ไม่ใช่คือเมืองอ่ะ เมืองหลักจะมีอยู่แค่สามเมือง แล้วในหนึ่งเมืองอ่ะ แล้วปัดเจาะ จะมีหนึ่ง map หนึ่ง map จะมี เอาเรียกอะไรคิตตันอ่ะ ที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ ตรงเนี้ยนะคะ ที่ใหญ่คิตตันใหญ่ที่สุดเป็นอย่างนี้ ทำให้สามารถเราไปไหนมาไหนได้อะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย เออ แล้วเมืองหลักก็อยู่ไหนวะ เดี๋ยวหากัน หากัน อืม อืม ซูมออกสิลูก นี่เมืองหลักเป็นอย่างนี้นะคะ นี่จะมีพวกคิตตันเล็กๆ ระหว่างเมือง ในเมืองนั้นก็จะมีคลาส พวกคลาส พวกอาชีพเสริมพวกนี้ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ อ๋อย เฟซแม่งเด้งเอาเด้งเอา <laughs> ยังไม่ตอบเฟซเลย ซึ่งเกิดว่าเราจะทำอาชีพ เพราะว่าถ้าเกิดเรา มันมีให้เลือกแต่เริ่มนะคะ ว่าเราจะได้อาชีพอะไรตอนเริ่มแรก ซึ่งตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย แล้วก็หยุดอยู่ไม่เหมือนกันแต่ละเมือง อย่างที่บอกเกมนี้มีอยู่สามเมืองนะคะ เออ เออ เอ้ย โอ้ อันนี้ก็เมือง อันนี้เมืองอะไรวะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเขาส่องกัน อ้าว ก็เมืองเดิมนี่หว่า อันนี้นะคะ อีกเมืองนึงคือเมืองอุนดา เมื่อกี้คิดาเนียนี่อุนดา แล้วก็มีอีกเมืองนึงชื่อ ราม ราม รามมิซ่า อะไรกันอย่างเนี่ย <laughs> โอ้ อ๋อ ตอนนี้นะคะ เอาว่าถึงจะเข้ามาเล่นก็ยังเข้าสู่ได้ยากอยู่ดีนะคะ เพราะ ยังไม่ทำการขยายเซิร์ฟแต่อย่างใด เซิร์ฟในนี้ก็จะมีอยู่แค่สองเซิร์ฟ คือของญี่ปุ่นกับของอเมริกานะคะ ซึ่ง เขาบอกว่าเข้ายากทั้งสองเซิร์ฟแหละ คืออเมริกาคือเซิร์ฟมันใหญ่ก็จริงนะ แต่ว่า ping เยอะอะ คือมันไกลไง แต่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ping น้อยก็จริงนะ แต่ว่าเซิร์ฟมันน้อยไง คือไม่ยอมขยายเซิร์ฟไง <laughs> เข้าใจความรู้สึกไหมคะตอนนี้ ก็คือเอาไง เอาไงก็ได้ อันนี้คนไทยก็อยู่ ก็เห็นคนไทยอยู่หลายเซิร์ฟเหมือนกันนะ แล้วก็อย่างหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นอย่างเงี้ย อย่าเข้าเซิร์ฟ Legacy เลยค่ะ พวกที่เป็นวงเล็บข้างหลังว่า Legacy ส่วนนั้นคือพวกที่เก่งแล้ว เก่งแบบเก่งแค่อะ เก่งแบบเติมเงินไปไกล เติมเงินไปเยอะแบบว่าแบบเพื่อเอาของ เพื่อแบบว่าเพื่อเล่นยาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะ แล้วพวกนี้จะดูถูกแบบดูถูกคนใหม่มาก ใครที่เล่นใหม่จะดูถูก เซิร์ฟ Legacy จะดูถูกมาก และขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือใครเข้ามาแล้วอย่าพยายามอย่าออก ช่วงบ่ายๆ เช้าๆบ่ายๆยังเข้าได้อยู่สบายๆค่ะ แต่ว่าพอตกเย็นปุ๊บ รับรองเข้าปุ๊บอย่าออกนะคะ ออกปุ๊บเข้าไม่ได้แน่นอน ไปเล่นเรื่องอื่นรอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้ก็เสียงแปลกๆอาจจะไม่ค่อยสบายนิดนึงก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ณจุดๆนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ใจดี พี่ใจดี อืม อืม อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เออใช่สำหรับใครที่แบบว่าอยากทดลองดูนะคะว่า เนี่ย เราพอเราพอไหมจะเล่นเกมนี้หรือเปล่าการ์ดจอแรมอะไรพวกนี้พอไหมจะเล่นเกมนี้เราก็ไปนั่น ไปโหลดที่เว็บของมันเลยนะคะ ซึ่งพิมพ์ Google หาเองได้เนาะ <laughs> ไม่น่าจะปัดความรับผิดชอบอ่ะ อันนี้คือเออใช่เรื่องแกง company อย่างนึง company คือในเกมนี้จะมีอยู่สาม มีเขาเรียกอะไรแก๊ง company คือ อยู่สามที่นะคะ คือทำให้แบบว่าเราอะ เพิ่มความสามารถต่างๆให้เรา แก๊ง company แรกเป็นไม่รู้จักชื่อนะ แต่ว่าเป็นสี เติม เดี๋ยวก่อนนะ นี่เป็นอย่างนี้แก๊ง company นี้ มันจะเป็นประมาณสายพวก เอ ดี อะตีเร็วตีแรงอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้สองที่เที่ยวอยู่ก็คืออันนี้ เอ้ย อย่าเพิ่งค้างสิลูกเอ้ย คืออันนี้ มันจะอยู่ที่วุนดานะคะ ซึ่งอันนี้มันเกี่ยวกับพวกสายเวท แล้วก็สุดท้ายจะเป็น เอ่อ อยู่ที่ลาลำลำลิซ่าที่อย่างเนี้ยนะคะ ไม่มีรูปให้ดูด้วยดิ เอิ่ม เอ๊ะ เอ๊ะ มีนี่หว่า นี่ นี่รูปนี้ รูปนี้เกี่ยวกับพวกสายกึ่งแท้ง ประมาณแท้งแท้งเนี่ยค่ะ ซึ่งแล้วแต่เราชอบด้วยแหละนะบางที ไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าเราต้องอยู่อันนี้อันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าเกมมาถึงตอนนั้นเนี่ยจะแนะนำให้ฟังว่าอันนี้เกี่ยวกับสายอะไรยังไงยังไง เราชอบไหนก็เป็นนั้นก็ได้ ไม่จำเป็น เพื่อนเรายัง เพื่อนเรายังเล่นฮิวใส่เกาะอยู่เลย <laughs> มันจะดินทามัน <laughs> เล่นฮิวใส่เกาะเท่อะไรเล่นฮิวแบบว่าเล่นคอนจูเลอร์จะใส่เกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแท้งให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คนดีเวอร์ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งคะ ไงก็ขอจบ การ cast เพลงเท่านี้นะคะ แนะนำงั้นก็มาเล่นด้วยกันได้นะ มาเจอกันได้ เรายังอยู่เซิร์ฟเฟนรินของญี่ปุ่น รู้สึกมันเต็มอยู่มั้ง ยังไม่ขยายเซิร์ฟเลย เซิร์ฟที่เห็นคนอยู่ คนไทยอยู่เยอะก็จะมีฮอนเบอรี่นะคะ เฟนรินนะคะ แล้วก็เทียแมท นี่คืออันอื่นไม่รู้แล้ว อันนี้คือเพื่อนเราเล่นอยู่นะคะ กระจายกันไปทั่วเลย เพราะว่าเซิร์ฟมันเต็มไง ไงก็จบแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ